ทีนี้ ปัญหา คือโช้ค ถ้ามันดันลงนะ แต่ว่าเขาใส่ได้เราก็ต้องใส่ได้ แต่ว่า ใส่ นี่ เราไม่ไหวจะทำไง เอาเราก็บอกตรงๆกันนะว่าเรายังไม่เคยถอดเลย แต่ทีนี้ เดี๋ยวคุณน้องใส่ให้พี่นะ ใส่ เราอยากอันนี้ใส่ไหม ช่วย
ไม่ทันครับ
อะไรนะจะทำอะไรนะ
ครับ
จะทำอะไรนะ
อ๋อโซ่หน้าเครื่องก็ถามว่าเปลี่ยนโซ่หน้าเครื่องใช่โซ่หน้าเครื่อง
โซ่ มันดังเหรอ
ดัง
ผมไม่ผมไม่รู้ว่า เออ มันควรจะเปลี่ยนระยะไหนไงเพราะไม่เคยรถมัน400,000 กว่าแล้วยังไม่ได้ทำเลย
เหรอ หืมมันดังก่อนไม่ใช่เหรอเขาจะเปลี่ยน
ใช่แต่ของผม
อันนี้มันไม่ดังก็ไม่เป็นไรหรอกมั้ง
เขาบอกว่ามันต้อง กี่แสนโลเขาบอกเปลี่ยนนี่มันลากไป400,000กว่าแล้ว400,000
มันดังนิดๆแล้วค่อยเปลี่ยนก็ได้เรารู้สึกว่ามันดังแปลกๆแล้ว
ใช่ต้องเปลี่ยน
แล้วรถวิ่งมาแสนกว่าโลก็พังแล้วอะไรเงี้ยผมก็แบบ เอ้ยแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนตอนไหนวะเรา400,000กว่าแล้วยังไม่ได้เปลี่ยนเลย กลัวเดี๋ยววิ่งไปมันจะหนักกว่าเราแค่เปลี่ยนแค่ตรงนี้ไง
ไม่โอเค
นะ
เราก็ใส่
ผมไม่รีบหรอกเพราะมันยังวิ่งได้ปกติผม
อันนี้มันยังไม่ดังอะไรเลย
<laughs>
เราถอดได้คันหนึ่งเราก็รู้แล้วประสบการณ์นะ
แล้วผมใช่ผมแค่ถามไว้ก่อนเพราะว่าเผื่อถ้ามันเกิดมีปัญหาผมจะได้เข้ามานี่เลยมาให้พี่เขาเปลี่ยนเลย
แล้วก็ไอ้คันหนึ่งที่พูดนี่ไม่รู้เขาจะซ่อมตอนไหนดังแกแกแก
ไม่ซ่อมง่าย ต้องพังจริงๆอ่ะเขาถึงจะซ่อม
พี่เขาที่ผมเขาที่เขาวิ่งเขาขับเดียวตัวเดียวผมเขาบอกว่าใช้ไปเลยใช้ไปให้มันพังก่อนค่อยเปลี่ยนค่อยนี่ค่อยทำ
เออให้มันดังนิดๆก่อน
โอ้ยผมกลัว มันไปลากไปพวกแคมพวกไอ้กระเดื่องไอ้พวกนี้ไง ผมไปงัดอาจจะเป็นเพราะลูกปืนใช่ไหม
เออมัน
แต่ว่าถามว่ามัน ก็เกี่ยวมันก็นิดนึง แต่ถ้า บางทีมันก็ไม่มีส่วน
อ่าฮะ
แต่ว่าก็เกี่ยวอยู่ต้องเราไปเปลี่ยนตัวอยู่ นี่อาจจะ เอาไอ้โครงมัน
หืม
เขียว งัด เอาลง อ่ะลงก่อน
หืม
ลงก่อน เราจะงัดยังไง เอาขึ้นอีก เราก็พยายามงัดจาก แต่มันโหลดมามันงัดไม่ได้สักที
ใส่ ABS อีก
ใส่ จาน
หืม
จานจานจาน จานนี่
จานอยู่นู่น
ไม่อันนี้ก่อนเนาะไอ้
นั่นไง
กามปูมัน
กลาง
ไม่ผมก็ต้องจานก่อน ยังไงรอบเนี่ย จะเสร็จให้เขาไหมเนี่ย
ใส่ตูดดังแล้ว
เดี๋ยวนี้ มันก็โดนยุงกัด ยุงก็กัดดีดีอย่างนี้ เกี่ยวแก่ ผมก็กัดยุง ทำไมปีนี้ยุงเยอะจังเลยวะปีก่อนๆไม่เยอะขนาดนี้นะ
หืม
ปีก่อนๆทำถึง 3 ทุ่ม 4 ทุ่มก็ยัง
ตอนนี้ฝนตกบ่อยครับพี่
ไม่โดนกัด
ฝนมันตกยุงมันมาเพีย
ยุงชุก
คือ ไม่กี่ทุ่มเองโดนกัด โอ้โหดุมขาฟรีเลย
เปิดพัดลมก็ไม่อยู่
มันก็ยังช่วยได้ แต่ที่มันบินมามันก็โดนพัดลมเป่าออกไป
ถ้าไม่ <coughs> ถ้าไม่ติดที่โช้คสับประกอบเสร็จแล้วเนี่ยตั้งนานแล้ว
ติดโชค
<laughs> อืม เสียงอะไรนะใคร
ไปเจอโช้คหลุดแบบนี้เลย ปกติโช้คธรรมดามันก็
โชคธรรมดาก็ไม่มันก็ใส่เสร็จแล้ว
ใส่ได้ง่าย
งั้น
งัดเอาก็เคยงัดก็ งัดได้ง่าย
งัดก็ใส่ได้แล้ว
ส่วนใหญ่งัดไม่ได้ งัดกันทั้งคืนเลยวันนี้
งานแล้วยกแล้วยังไม่ได้เลย
ขาดอันไหนขาดอันไหน
ใส่ ABS แล้วแหละ
ใส่แล้ว ต้องเช็ดให้แห้งนะ ไม่งั้นสนิมกินเครื่องมือนี้
ตรงไหนพี่จานเหรอ
ให้นี่
อ๋อ โอเค
เคยให้น้องยืมไปใช้เปียกฝนอันนี้แหละ ที่บอกว่าไปซื้อมา 4,500 ชุดเนี้ย แล้วของราคาแพง พอเอาไปใช้เปียก ที่ต้มแบบนี้เลยเนี่ยมันยัดใส่ในถุงมาเนี่ย
อ๋อ
ในซองมา
ทำความสะอาดนะ
ใช่ แล้วมีการบอกว่า ของแพงอะไรแค่นี้ก็ขึ้นสนิม โอ้ รอบหลังไม่ให้ยืมแล้ว คือมันไม่ได้ขึ้นสนิมแต่ว่า สนิมมันมาเกิด สนิมมันมาเกิด ที่ข้างๆสนิมมันมาเกิดที่ข้างๆมันไม่ได้กินที่เนื้อ
เกิดไม่เกิดไม่เกี่ยวยืมไปก็ต้องดูแล
ใช่ ก็คือสนิมมันเกิดกับขี้โคลนที่เปื้อนเนี่ย แต่ไอ้เครื่องมือเราอ่ะมันไม่เป็นสนิมหรอกขัดสนิมออกมันก็ออก ไอ้นั่นแปลกๆนี่แหละ แต่ตัวนี้ดูแปลกๆเนี่ย เดี๋ยวขาด นะ เนี่ยเวลา
โอ้ตะเข้ลงไหมเนี่ย
ไม่ปล่อยหรอก น้องพี่ขอโฟน มันครีมเหลืองมาเลยนะ
เอามาแล้วไว้แล้ว
แน่นแล้ว แน่นแล้วแน่นแล้ว แน่นแล้ว แน่นแล้วแน่นแล้ว ด้านล่างแน่นหมากใหญ่ไม่ได้ถอด ฝั่งนี้ไม่ได้ถอด
หวานยังไม่สุกเลย
โอเค